ก็ หายใจไม่ค่อยออกค่ะ
มาถึงคู่คุณชายพุฒิภัทรกันบ้างนะคะ ที่คู่นี้นิยามของเขาฟังดูแล้วกว่าจะรักกันได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ
เป็นความรักที่ค่อนข้างต่างชนชั้นเป็นความรักของแบบการรัก ไร้ศักดินาเป็นความรักไร้ศักดินา
อืม
<coughs> ใช่ครับ
<laughs> ซึ่งแบบว่าดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะว่าจะมารักกันได้ไงหรือได้รับการยอมรับได้ไงไม่ใช่แค่ฐานะที่ยากจนแต่ด้วยความที่ไปประกวดนางสาวศรีสยามมาซึ่งเขาก็มองว่า เป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีมาโชว์ขาอ่อนหรือว่า
นางงามโชว์ขาอ่อน
เรามาเกาะคุณชายหรือเปล่า
ถ้าสำหรับในตัวพุฒิภัทรนะครับผมว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษจริงๆครับ
อืม
ที่แบบว่ายอมปกป้องยอมเสี่ยงอันตรายยอมขัด กับคนที่เลี้ยงเข้ามาทั้งชีวิต ผมว่า อึดอัดอะ
นั้นเขามีแต่เรื่องขำ คู่นี้ก็คงไม่ต่างกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้เล่นกันเป็นเรื่องแรกแต่ก็ราบรื่นดีใช่ไหมคะ
ตอนแรกเราก็ยังแบบ กล้ากลัวๆว่าเรามาเล่นกับเขาแล้วเขาจะแบบคิดยังไงหรือเปล่าแล้วพอเล่นไปปุ๊บเราก็รู้นะครับว่าเขา แบบเขาด่าเรา
อะไรน่าเกลียดไม่มีเลย
ไม่ใช่เหรอไม่มี
แต่ว่าเจมส์ก็พัฒนาเร็วเหมือนเรื่องนี้มันมีฉากที่มันเข้ากันสองคนเยอะมากมันต้องมีแบบการแสดงอารมณ์ของการจีบกันสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการโดนเนื้อโดนตัวแต่มันจะออกทางสีหน้าแววตาตลอดก็ต้องส่งให้กันนะเนาะอุ้ยฉากนั้นถ่ายเป็นชั่วโมงเลย
พูดเล่นพูดเล่น
เหมือนมันต้องคิดจริงๆอ่ะเออมันต้องคิดจริงๆว่าแบบเรารู้สึกอย่างนั้นนะเนาะเจมส์จะได้รับฉายาว่าคุณชายคือ เด็กเต๋อ อะไรนะหมอเถื่อนหมอเถื่อนหมอทำแท้ง <laughs> ด้วยความที่นอกจอกับในจอเจมส์เป็นคนที่ต่างกันมากเคยร้องตลอด ร้องตลอดก็ เออก็ร้องดี
ร้องดี
<laughs> ไงที่
อะไร
ร้องที่ติดติดอ่ะ
ติดอะไร
เพลงที่ติดไง
ฉันกำลังขอร้องอ่อนว่าเริ่มไงนะ
เนี่ยแหละเริ่ม
ฉันผิดไป
นี่ก็ร้องทั้งเพลงเลยเวลาเขามีน้อย
แต่ไม่ได้ตั้งใจไม่เป็นไรผมไม่รีบ <coughs> เธอทำให้ฉันผิดหวังเธอทำให้ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
โอ้ย อายปะ
<coughs> อายพอละ
ทำท่าดิไอ้ท่าเนี่ยโอ้ยเจมส์แกเล่นออกมาได้ยังไงอ่ะเออมันแบบตลกคาเฟ่
จริงเหรอก็เห็นทุกคนในกองก็ขำอยู่แล้ว
อืม
ดี
ไม่เขาแบบขำไปงั้นแหละ
จริงเหรอ
เออ
ขำแบบว่าช่วยให้ขำอะไรเงี้ย
มารยาท
บ้าแล้ว
เป็นเด็กใหม่ไง
ตายแล้ว
เนี่ยจะเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เห็นไหมเขายังขำกันเลย
ภาพที่เห็นว่าเป็นแบบคุณชายหมอน่ารักอ่อนโยนการแสดง